สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ครูจะมาสอนเรื่องการคิดค่ารายงวดนะคะ ซึ่งค่ารายงวดเนี้ยเราจะแบ่งออกเป็น สอง กรณีด้วยกันคือ สูตรในการคำนวณค่ารวมในอนาคตของเงินปลายงวด นักเรียนถ้าเงินปลายงวดนะคะ เราจะคำนวณได้จาก เอฟ บี เอ N เท่ากับ A คูณกับ หนึ่ง บวก I ทั้งหมดยกกำลัง n ลบ หนึ่ง นักเรียนสูตรตรงนี้เป็นแบบนี้นะคะ หนึ่ง บวก i ทั้งหมดยกกำลัง n ลบกับ หนึ่ง ทั้งหมดส่วน i เนาะ ครูบอกให้นักเรียนแก้ไขสูตรแล้วนะคะ จากในเอกสาร กับอีกหนึ่งกรณีคือการคิดมูลค่าเงินรวมในอนาคต ของปลายงวด นักเรียนแก้ไขตรงนี้นะคะ จากปลายงวดเป็นต้นงวด ให้นักเรียนแก้ไขในหน้า ยี่สิบแปด เนาะ แล้วก็สูตรครูให้นักเรียนแก้ไขแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะได้เงินรวมคือ A คูณกับ หนึ่ง บวก I คูณกับ หนึ่ง บวก I ทั้งหมดกำลัง n ลบด้วย หนึ่ง และก็ทั้งหมดส่วนด้วย i นักเรียนจำสูตรมานะลูก อ่ะ เพราะฉะนั้นเรามาดูเลยค่ะ หน้า ยี่สิบเก้า หน้า ยี่สิบเก้า ตัวอย่างที่ สิบสอง เขาบอกว่าสมศักดิ์ฝากเงินกับธนาคาร โดยฝากประจำทุกเดือน เดือนละ หกพัน บาท ทุกปลายงวด นักเรียนไฮไลท์คำว่าปลายงวดไว้ เป็นเวลา ห้า ปี ธนาคารให้ดอกเบี้ย สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปี โดยคิดดอกเบี้ยทบต้นทุกเดือน นักเรียนไฮไลท์คำว่าคิดดอกเบี้ยทบต้นทุกเดือน เมื่อครบกำหนด ห้า ปี สมศักดิ์จะได้รับเงินทั้งหมดเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเราก็หาเงินรวมเนาะ อ่ะ เราจะใช้สูตรปลายงวดนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรารู้คือเราทราบว่า A คือเงินต้นเนี่ยเท่ากับ หกพัน บาท เขาฝากทุก อ่า ทุกเดือน หกพัน บาท โดยธนาคารให้อัตราดอกเบี้ยคือเท่าไหร่คะ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ก็คือ สองจุดสี่ ส่วน หนึ่งร้อย เราจะได้ ศูนย์จุดศูนย์สองสี่ เขาบอกว่าทบต้นทุกเดือน เพราะฉะนั้นเราก็จะหารด้วย สิบสอง ไปเลย เราจะได้อัตราดอกเบี้ยที่ธนาคารให้ต่อเดือนคือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง N จำนวนงวด จำนวนของงวดคือ หนึ่ง ปี ฝากทุกเดือน หนึ่ง ปีคือเราจะได้ เราจะต้องจ่ายทั้งหมด สิบสอง เดือนเนาะ เป็นเวลา ห้า ปีก็ สิบสอง คูณ ห้า เป็น หกสิบ เพราะฉะนั้น N ของเราคือ หกสิบ เขาบอกว่าฝากเงินทุกปลายงวด เพราะฉะนั้นสูตรก็คือ เอฟ วี เอ ห้อย N เท่ากับ A คูณกับ คูณกับ หนึ่ง บวก I ทั้งหมดกำลัง N ลบ หนึ่ง แล้วก็ทั้งหมดส่วน I อ่ะ นักเรียนเราก็แทนค่าไป เอฟ วี เอ N ของเราคือ หกสิบ A ของเราคือเท่าไหร่คะ หกพัน เนาะ นักเรียนแทนค่อยๆแทนค่าสูตรไปก่อนนะคะ I ของเราคือ ศูนย์จุด ศูนย์ศูนย์สอง ทั้งหมดยกกำลัง หกสิบ ลบด้วย หนึ่ง แล้วก็ทั้งหมดส่วน i i ของเราคือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง ค่ะ อ่า นักเรียนเขียนนะลูก แล้วก็เดี๋ยวเตรียมกดเครื่องคิดเลขนะคะ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์สอง ทั้งหมดยกกำลัง หกสิบ ลบด้วย หนึ่ง ส่วนด้วย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง นักเรียนเวลากดเครื่องคิดเลข นักเรียนกดตรงนี้ก่อน หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์สอง อ่ะ นักเรียนกดเครื่องคิดเลขตามนะคะ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์สอง ยกกำลัง หกสิบ นักเรียนเอาไปลบกับ หนึ่ง นะคะ แล้วก็หารด้วย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง อ่ะ ได้เท่าไหร่ นักเรียนไม่ต้องเคลียร์เครื่องคิดเลขนะคะ แล้วก็คูณด้วยหก อ่า หกพัน ไปเลย เราก็จะได้ สามแสนแปดหมื่นสองพันแปดสิบห้า กับอีกจุดสองสอง อ่า นักเรียนก็นำมาเขียนเลย เพราะฉะนั้นเงินรวมทั้งหมดเขาก็จะได้ สามแสนแปดหมื่นสองพัน กับ แปดสิบห้าจุดสองสอง เพราะฉะนั้นเขาถามว่าเมื่อครบ ห้า ปีสมศักดิ์จะมีเงินเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเมื่อครบ ห้า ปี สมศักดิ์จะได้รับเงินทั้งหมด สามแสนแปดหมื่นสองพันแปดสิบห้า บาทกับ ยี่สิบสอง สตางค์เนาะ อ่ะ นักเรียน อันนี้อย่าลืมฝึกกดเครื่องคิดเลขด้วยนะคะ ลองทำดูที่ สิบสอง ก็คล้ายๆกันเลย นักเรียนลองกดตามเนาะ อ่ะ ไปค่ะ หน้าถัดไปเป็นตัวอย่างที่ สิบสาม โจทย์บอกว่านำชัยฝากเงินกับธนาคารโดยฝากประจำทุกเดือน เดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ทุกต้นงวด นักเรียนไฮไลท์คำว่าต้นงวดไว้เป็นเวลา สอง ปี ธนาคารให้ดอกเบี้ย หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี โดยคิดดอกเบี้ยทบต้นทุกเดือน นักเรียนทบต้นทุกเดือน เมื่อครบกำหนด สอง ปี นำชัยจะได้รับเงินเท่าไหร่ ทุกต้นงวด แสดงว่าสูตรในการคำนวณก็คือต้นงวดเนาะ สิ่งที่เราทราบคือ A A ของเราเงินต้นคือ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ทราบอะไรอีก อัตราดอกเบี้ย I ธนาคารให้อัตราดอกเบี้ยคือ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ก็คือส่วน หนึ่งร้อย เราจะได้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งแปด คิดดอกเบี้ยทบต้นทุกเดือน ก็คือ หนึ่ง ปีเราได้ สิบสอง ครั้ง ก็หาร สิบสอง จะได้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งห้า ต่อมา N ทบต้นทุกเดือนใน หนึ่ง ปีเราได้ สิบสอง ครั้ง ก็เป็น สิบสอง คูณ สอง เป็น ยี่สิบสี่ จากสูตร F V A N ทบต้น อ่า อ่า ขอโทษค่ะ ทุกต้นงวดเนาะ ก็จะได้สูตร A คูณกับ หนึ่ง บวก I ทั้งหมดคูณกับ หนึ่ง บวก I ทั้งหมดยกกำลัง n ลบหนึ่ง ส่วนด้วย I ส่วนด้วย I แทนค่าไปค่ะ F V A N ของเราคือ ยี่สิบสี่ A เริ่มต้นคือ หนึ่งพันห้าร้อย คูณกับ หนึ่ง บวกอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งห้า คูณกับ หนึ่ง บวกกับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งห้า ทั้งหมดยกกำลัง ยี่สิบสี่ ลบหนึ่ง แล้วก็ทั้งหมดส่วน I ของเราคือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งห้า เนาะ อ่ะ นักเรียน เวลากดเครื่องคิดเลข นักเรียนลองซ้อมกดนะคะ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์หนึ่งห้า คูณกับ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์หนึ่งห้า ทั้งหมดยกกำลัง ยี่สิบสี่ และนักเรียนนำไปลบหนึ่ง หารด้วย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งห้า และนักเรียนคูณกับ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์หนึ่งห้า แล้วก็คูณด้วย ห้าพัน อ่ะ นักเรียนมาดูกดไปพร้อมกันนะคะ เท่าไหร่คะ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์หนึ่งห้า ยกกำลังสี่สิบ อ่า ยกกำลัง ยี่สิบสี่ เอาใหม่นะคะนักเรียน หนึ่ง อ่า หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์หนึ่งห้า ยกกำลัง ยี่สิบสี่ เนาะ เท่ากับลบไปหนึ่ง แล้วก็หารด้วย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งห้า ได้เท่าไหร่นักเรียนไปคูณกับ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์หนึ่งห้า เท่ากับ แล้วก็คูณด้วยเท่าไหร่คะ หนึ่งพันห้าร้อย ได้เท่าไหร่คะ สามหมื่นหกพันหกร้อยแปดสิบสองจุดแปดสอง เนาะ อ่ะ เพราะฉะนั้นไปเขียนสรุปค่ะ ได้ สามหมื่นหกพันหกร้อยแปดสิบสองจุดแปดสาม เพราะฉะนั้น นำชัย นำชัยจะได้รับเงินทั้งหมด เท่าไหร่คะ สามหมื่นหกพันหกร้อยแปดสิบสองจุดแปดสาม อ่ะ อันนี้นะคะ นักเรียนทุกอย่างท่านเรียนจำสูตรได้ที่เหลือมันก็คล้ายๆกัน แต่เราใช้สูตรต้นงวดกับปลายงวดเท่านั้นนะคะ อ่ะ นักเรียนมาเปิดไปหน้า สามสิบเอ็ด หน้า สามสิบเอ็ด นะคะ เขาบอกว่าธนาคาร อักษรไทยให้ดอกเบี้ย สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี โดยคิดดอกเบี้ยทบต้นทุกเดือน ข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งบอกว่าเจมฝากเงินทุกเดือนเดือนละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ทุกต้นงวด นักเรียนไฮไลท์คำว่าทุกต้นงวดเอาไว้ เป็นเวลา สอง ปี โดยให้หาเงินทั้งหมด เมื่อสิ้นปีที่หนึ่งและปีที่สอง เพราะฉะนั้นเราหาก่อน ก่อนว่า A ของเราคือเท่าไหร่คะ A คือ หนึ่งพันสองร้อย อัตราดอกเบี้ย I เท่ากับ สามเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์สาม ต่อปี โดยคิดดอกเบี้ยทบต้นทุกเดือน นักเรียนก็หาร สิบสอง เราก็จะได้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองห้า N อันนี้เราคิด อ่า หนึ่ง สิ้นปีที่หนึ่งก่อนนะคะ ตรงนี้เราคิดสิ้นปีที่หนึ่งเนาะ สิ้นปีที่หนึ่ง N เท่าไหร่คะ หนึ่งปีก็ สิบสองคูณหนึ่งเป็น สิบสอง เขาให้หาเงินรวม เพราะฉะนั้นจากสูตร เอฟ วี เอ เอ็น เท่ากับ A คูณกับ หนึ่ง บวก I ทั้งหมดคูณด้วย หนึ่ง บวก I ทั้งหมดกำลัง n ลบหนึ่ง แล้วก็ส่วน I A F V A N เท่าไหร่คะ สิบสอง เนาะ A ของเราคือ หนึ่งพันสองร้อย คูณกับ หนึ่ง บวกอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองห้า คูณกับ หนึ่ง บวก ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองห้า N ยกกำลัง สิบสอง ลบหนึ่ง แล้วก็ส่วนด้วยอัตราดอกเบี้ยคือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองห้า นักเรียน ได้ หนึ่งพันสองร้อย คูณกับ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์สองห้า คูณกับ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์สองห้า ยกกำลัง สิบสอง ได้เท่าไหร่นักเรียนไปลบหนึ่ง แล้วก็หารด้วยอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองห้า นักเรียนเวลากดเครื่องคิดเลขนักเรียนกดให้เป็นสเต็ปนะคะ ค่อยๆกดไปนะคะลูก อ่ะ มา เท่าไหร่คะ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์สองห้า ยกกำลัง สิบสอง ได้เท่าไหร่ เอาไปลบหนึ่ง หารด้วยอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองห้า คูณ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์สองห้า แล้วก็คูณด้วยเท่าไหร่คะ หนึ่งพันสองร้อย ได้ หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยสามสิบหกจุดหนึ่งหก อ่ะ นักเรียนปัดมาให้เรียบร้อยนะคะ อ่ะ ก็จะได้เท่าไหร่คะ หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยสามสิบหกจุดหนึ่งหก นักเรียนจริงๆตรงนี้นักเรียนต้องเขียนเป็นประมาณเนาะ เป็นเครื่องหมายประมาณนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อสิ้นปีที่หนึ่ง เมื่อสิ้นปีที่หนึ่ง เจม จะมีเงิน จะมีเงินทั้งหมด เท่าไหร่คะ หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยสามสิบหกบาทสิบหกสตางค์ อ่ะ นักเรียนสิ้นปีที่หนึ่ง สิ้นปีที่สอง เช่นเดียวกันคิดแบบเดียวกันเลย ต่างกันแค่อะไรคะ ต่างกันแค่ n เพราะฉะนั้นสิ้นปีที่สอง A ของเรายังคงเท่าเดิมคือ หนึ่งหมื่น อ่า หนึ่งพันสองร้อย I ของเราอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองห้า เหมือนเดิมนะคะ N สองปีก็ สิบสองคูณสอง เป็น ยี่สิบสี่ นะคะ เพราะฉะนั้นจากสูตรของเราเหมือนเดิม เอฟ วี เอ ห้อย N เท่ากับ A คูณกับ หนึ่ง บวก I คูณกับ หนึ่ง บวก I ทั้งหมดยกกำลัง n ลบหนึ่ง แล้วก็ส่วนด้วย I A ของเราคือ หนึ่งพันสองร้อย หนึ่ง บวกอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองห้า คูณกับ หนึ่ง บวกกับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองห้า ทั้งหมดยกกำลัง ยี่สิบสี่ แล้วก็ลบหนึ่ง ส่วนด้วย I คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองห้า นักเรียนลองกดเครื่องคิดเลขดูนะคะ อ่ะ เราจะได้เท่าไหร่คะ หนึ่งพันสองร้อย คูณกับ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์สองห้า คูณกับ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์สองห้า ทั้งหมดยกกำลัง ยี่สิบสี่ แล้วก็ลบหนึ่ง ส่วนด้วย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองห้า อ่ะ นักเรียนตรงนี้ครูลืมเขียน เอฟ วี เอ เอ็น ของเราคือ ยี่สิบสี่ เนาะ อ่ะ นักเรียนไปกดเครื่องคิดเลขกัน ได้เท่าไหร่คะ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์สองห้า ยกกำลังเท่าไหร่ลูก ยี่สิบสี่ ลบหนึ่ง หาร ศูนย์ จุดศูนย์ศูนย์สองห้า อ่า แล้วก็คูณ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองห้า คูณ หนึ่งพันสองร้อย ได้เท่าไหร่คะ เอ้า ได้เท่ากันไหมเนี่ย นักเรียนลองใหม่นะคะ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์สองห้า ยกกำลัง ยี่สิบสี่ ลบหนึ่ง หาร ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองห้า คูณ คูณเท่าไหร่คะ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์สองห้า คูณ หนึ่งพันสองร้อย อ่า ได้ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ดจุดสี่เก้า นะคะ อ่า ได้เท่านี้เนาะ ประมาณ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ดจุดสี่เก้า อ่า เพราะฉะนั้น เมื่อสิ้นปีที่สอง เจมส์จะมีเงินทั้งหมด ทั้งหมดเท่าไหร่คะ ประมาณ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ดจุดสี่เก้า อ่า ยังไหวอยู่ใช่ไหม <laughs> เอาไปค่ะ ข้อหน้า สามสิบสอง หน้า สามสิบสอง เขาบอกว่าเจมฝากเงินทุกเดือนเดือนละ สองพัน บาททุกปลายงวด นักเรียนคะอัตราดอกเบี้ยเรายังใช้เหมือนเดิมนะคะ นักเรียนไฮไลท์ทุกปลายงวดไว้ อ่ะ A A เดิมของเราคือเท่าไหร่ลูก สองพัน โจทย์เปลี่ยนแล้วนะ ข้อ ข้อหนึ่งคือ หนึ่งพันสองร้อย เนาะ แต่ข้อนี้เป็น สองพัน อัตราดอกเบี้ยยังคงเท่าเดิมอยู่นะคะ คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองห้า N เขาฝากทบต้นทุกเดือน ฝากทั้งหมด สาม ปี สิบสอง สาม สามสิบหก อ่ะ F V A N เท่าไหร่ลูก อันนี้ทุกปลายงวดสูตรคือ A คูณกับ A คูณกับ หนึ่ง บวก I ทั้งหมดกำลัง N ลบหนึ่ง ส่วนด้วย I ส่วนด้วย I A F V A N ของเราคือ สามสิบหก เนาะ A คือเท่าไหร่คะ สองพัน คูณกับ หนึ่ง บวกกับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองห้า ยกกำลัง n n ของเราคือ สามสิบหก ลบหนึ่ง ส่วน ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองห้า อ่ะ นักเรียน สองพัน คูณกับ หนึ่ง บวก อ่า หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์สองห้า ทั้งหมดยกกำลัง สามสิบหก ลบหนึ่ง ส่วนด้วยเท่าไหร่คะ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองห้า อ่ะ นักเรียนไปกดเครื่องคิดเลขกันค่ะ เท่าไหร่คะ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์สองห้า ยกกำลัง สามสิบหก ลบหนึ่ง หาร ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองห้า คูณ เท่าไหร่คะ สองพัน ได้ เจ็ดหมื่นห้าพันสองร้อยสี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งสอง อ่า ประมาณเท่าไหร่คะ เจ็ดหมื่นห้าพันสองร้อยสี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งสอง เพราะฉะนั้น เจมส์จะมีเงิน เท่าไหร่คะ เจ็ดหมื่นห้าพันสองร้อยสี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งสอง อืม อ่ะ มาดูนะคะ อีกข้อนึง ข้อนี้ ข้อสาม เขาบอกว่าตะวันฝากเงินกับธนาคารแห่งหนึ่งทุกเดือน เป็นเวลา สิบสอง ปี ธนาคารให้ดอกเบี้ย สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี โดยคิดดอกเบี้ยทบต้นทุกเดือน นักเรียนทบต้นทุกเดือน เมื่อสิ้นปีที่ สิบสอง ตะวันอยากมีเงินรวมทั้งหมดคือ สองแสน บาท เขาถามว่าจะต้องฝากเงินเดือนละเท่าไหร่ ก่อนหน้านี้เวลาเราหาเราหาเงินอนาคตถูกไหม อันนี้เขาถามย้อนกลับว่าฝากเงินเดือนละเท่าไหร่ แสดงว่าเราหา A เราหา A นะคะ อ่า ก่อนจะหา A เรารู้อะไรบ้าง เรารู้ เอฟ วี เอ เอ็น ของเราคือเท่าไหร่ลูก สองแสน บาท เดี๋ยวเรามาดูว่า N ของเราคือเท่าไหร่ I อัตราดอกเบี้ยที่ธนาคารให้คือ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นได้ ศูนย์จุดศูนย์สามหก เขาให้ดอกเบี้ยทบต้นทุกเดือนก็คือหาร สิบหก ได้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สาม N คือเท่าไหร่ลูก สิบสอง คูณเท่าไหร่ เขาฝากทั้งหมด สิบสอง ปี สิบสอง สิบสอง เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แสดงว่า N ในส่วนตรงนี้ เอฟ วี เอ เอ็น ของเราคือ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เนาะ อ่า มาจากสูตรทุกต้นเดือน เขาฝากดอกเบี้ยทุกต้นเดือน นักเรียนอย่าลืมนะตรงนี้นะ ทุกต้นเดือนแสดงว่าเป็นต้นงวดนะคะ เพราะฉะนั้นจากสูตร เอฟ วี เอ เอ็น เท่ากับ A คูณกับ หนึ่ง บวก I ทั้งหมด คูณกับ หนึ่ง บวก I ทั้งหมดกำลัง n ลบหนึ่ง ส่วนด้วย I ส่วนด้วย I เนาะ เรารู้เงินอนาคตแล้วคือ สองแสน อ่า คือ สองแสน หนึ่ง อ่า A คูณกับ A คูณกับ หนึ่ง บวก ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สาม คูณกับ หนึ่ง บวกกับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สาม ทั้งหมดยกกำลัง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ลบหนึ่ง ส่วนด้วย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สาม อ่ะ นักเรียน อันไหนเรายังไม่ได้ทำอะไรกับเขา เราเขียนไว้ก่อนนะคะ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์สาม คูณกับ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์สาม ทั้งหมดยกกำลัง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ลบหนึ่ง ส่วนด้วย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สาม นักเรียนพอเห็นกำลังเยอะไม่ต้องตกใจนะคะ เรามีเครื่องคิดเลขนะลูก อ่ะ ไปค่ะ กดเครื่องคิดเลขก่อน เรามาดูว่าฝั่งขวาเนี่ย ตรงนี้มีค่าเท่าไหร่ แล้วเราค่อยย้ายมาหารกับฝั่งซ้าย อ่ะ มา เริ่มจากเท่าไหร่คะ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์สาม ยกกำลัง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ อ่า ได้เท่าไหร่ เอาไปลบหนึ่ง แล้วก็ไปหารกับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สาม ได้เท่าไหร่ เอาไปคูณกับ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์สาม ได้เท่าไหร่ลูก หนึ่งร้อยแปดสิบจุดสามสอง อ่า นักเรียนครูเขียนก่อนนะ เราจะได้ฝั่งขวา ฝั่งขวาได้เท่าไหร่นะคะนักเด็ก ก็จะได้ A คูณกับ หนึ่งร้อยแปดสิบจุดสามสอง นักเรียนปัดทศนิยมมาให้เรียบร้อยนะคะ เวลาถ้านักเรียนปัดแบบนี้นักเรียนเขียนให้ครูด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาตรวจเราก็จะได้ตรวจอย่างง่ายว่า อ๋อ นักเรียนกดได้เท่านี้จริงๆ มาค่ะ เอา สองแสน สองแสน หาร หนึ่งร้อยแปดสิบจุดสามสอง ได้เท่าไหร่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้า บาทกับอีก สิบสี่ สตางค์อ่ะค่ะ เราก็จะได้ A เท่ากับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าจุดหนึ่งสี่ เพราะฉะนั้นสรุปว่า ตะวัน ตะวันจะฝากเงิน เดือน ละเท่าไหร่คะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าจุดหนึ่งสี่ ค่ะ นักเรียน อันนี้นักเรียนลองทบทวนนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้เราจะสอบแล้วเนาะ นักเรียนลองทบทวนดูอีกทีว่าเป็นยังไง นักเรียนลองกดเครื่องคิดเลขตามสเต็ปนะคะ นักเรียน สวัสดีค่ะ